ไม่กินมั่งอ่ะ
เออเออ
เออน่ะพ่อไม่กินมั่งอ่ะ
พี่น้องจ๋า
พ่อทำไมไม่กินอันนี้บ้างอ่ะ
ลูกสาวบอกว่าพ่อไม่กินมั่งกินอะไรหนอพี่น้องไปเบิ่งดู
เนี่ย
จะกิน
เอา
กินอะไรคะ
เสียบี้กินอะไรเอ่ยทำไมลูกตาลอยากให้พ่อกินด้วย นี่จ้าสีชมพูหวานแหววโอ้
เออกันเนาะบัดทีเนี้ยเออมันอีหยังเนาะบัดทีเนี้ยยายหนุ่ย
ยพี่น้อง
บ่ฮู้จักนำ
ลูกตา
คอลลาเจนกังนำ
เพิ่นดอกพี่น้อง
คอลลาเจนจังนำเด้อพี่น้องเด้อลูกตาลว่าพ่อทำไมไม่กินมั่งพะนะพี่น้องก็ลูก
เนี่ย อัน
ชุดก็สีชมพู
ต้าวลูกตาลบอกกันพ่อกินน้ำอัน
น้ำอันอาบี้
อาบี้
มาเอาแก้วมา
กินไหม
เออ
ไม่เอาค่ะหนู
ชิมก่อนชิมนิดนึง
ชิมชิมชิมไปเอามาชิมไปหนู
ชิมไหมชิมนิดนึง
เอาแก้วมาชิมเรา
ไม่ชิมให้ป้าชิมก็ได้
ไม่เอาค่ะ
ให้ไปนูจิม
พูดชัดๆชิมนิดนึง
มาชิมแล้วจะติดใจ
อืม
ถ้างั้นแม่ไม่สั่งให้หนูเด้
อ่า
เออหนูต้องชิมก่อน
มาชิมนิดนึงแล้วหนู
ชิมไหม
ว่าหนูกินได้ไหมเออ
จะติดใจ เอาแก้วมา
เอาแก้วกาแฟแม่นี่แหละอ่ะ นิดเดียว
มันเลอะ
อ๋อ
อ่ะ
เดี๋ยวจะชอบแม่อร่อยมากเลย
ดูที่เขาชิมแล้วจะเป็นยังไงพี่น้องจ๋า
ทั้งนี้เป็นปุยลุยพี่น้องทั้งนั้นเป็นอื้อคือ เนาะ
แซ่บบ่ลูก
อร่อยไหม
แล้วบ่สวงน้ำ
เปรี้ยว
แซ่บบ่คะเปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม
เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมลูกพี่น้องจ๋า เอานี่
แม่จิ้มดู
อาบี้เขาให้ชิมมา
อร่อย
ชิมดู
แม่กับลูกกับมวนในการซิม
อร่อย กลิ่นหอมสตรอเบอรี่
อืม
ใช่
ม่วนหลายในการซิม
กลิ่นหอมสตรอเบอรี่ค่ะ
โอ้ยเอามาให้ป้าซิมอีกเอาแก้วหนึงได้สามคน
กล่องละเท่าไหร่ 500
ฮะ
กล่องละ500
300
เอาคือแซ่บแท้
399
เอา
อร่อย
สามซอง 1,200
เอายัดเอ็นไว้ ซิมอีกแล้ว
แม่
ดีเลยนะกินดีเลยนะ
แม่ทางท้องถุงได้ไหม
อืม
อ่ะดูดีด้วยเหรอเอาละลูก
เออ
ซื้อกับพี่หมอน
อย่าพูด ทางท้องถุง
อาจารย์เสียกินโดนแล้วเตี๋ย
โอเคไหม แม่จ๋าทางท้อง
โดนแล้วครับ
อ๋อ
ถุงนะ
เห็น
ขยันแม่น
จ้ะ
ในนาเปลี่ยนอีกเด้
แม่นอยู่ขนาดมันแตกต่างนะนะแล้วแม่ยายหนุ่ยท่วงให้เห็นบ่แต่มันเพิ่นมีของดีกินเนาะ
เป็นปุยลุยนะ เพิ่นบอก
อืม
เป็นลอยมีของดีกินพี่น้อง
อีหลีด้วยน่ะยายหนุ่ยได้ท่วงอยู่น่ะเห็นบ่แต่เห็นแต่ใหม่ๆบ่เห็นเป้าเป็นจังซี่
แต่ก่อนหนาคือจังซี่ล่ะ
เออแม่นอยู่อันเดี๋ยวนี้เป็นปุยลุยแต่ว่าทางนี้เป็นอื้อคือ
อ่า หน้าแหล่ๆดำๆจังซี่ล่ะ
เออนั่นน่ะคือบ่กินซั่นเด้ว่าน่ะ
อ่า
คือบ่กินน้ำเพิ่น
แต่เพิ่นเป็นอาโหนเนาะเพิ่นบ่มากิน
โอ้ โอ้อาหนเพิ่นกินบ่เป็นติอาหน
ห้ามถ่ายตอนกินน้ำ
หือ
ห้ามถ่ายตอนกินน้ำ
เป็นหยังอ่ะ
ติดลิขสิทธิ์
มันเบิด
โอ้
มันเบิด
มันไม่เกี่ยวหรอก
อืมน่ะ
มันเบิด
ติดลิขสิทธิ์เลย
<laughs>
กินน้ำก็ติด
มัวแต่กลัวคำว่ากลัวนะคุณไปไม่ไปไหนไม่ได้หรอกถ้ามีแต่คำว่ากลัว
ก็ลงเบิ่งแล้วคันบ่ได้ก็คือบ่ไปแม่นบ่
แมน
เนาะอันน่ะ
มีมื้อหนึ่ง ทำมียามม่วนเนาะ มันสิดราม่าบ่ดอมันสิดราม่าบ่ดอ
<laughs> นี่ตอนนี้ไงนี่ กลัวแต่ดราม่ากลัวกลัวมีแต่ย่านมีแต่ย่านแล้วเราเมื่อไหร่เราจะก้าวไปสักทีล่ะ
เออ โตกันพี่น้อง
กล้าตัดสินใจตัวเนาะ
โอ้กล้าขึ้นเทิงเลย
เสี่ยบี้เราเปลี่ยนไปอีหลีพี่น้องเอ้ยแม่นแล้วเรามีของดี
ตรง ก็ว่าสิน่าสิปวดแล้ว
เราไปเลย
ยายหนุ่ย นั่นของดีแล้วนั่นเห็นบ่
นี่ค่ะ
กังนำ
เออพุ่นน่ะ
กังน้ำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยาก
กะว่าอยู่
เมื่อคืนมันนอนไสนี่
ปุยลุยคือเสี่ยบี
เนาะปุยลุย
เมื่อคืนมันนอนนั่นบ่
ไผ เมื่อคืนไปนอนน้ำเตยญี่ปุ่นไปนอนพุ่นตลอด
พ่อแม่เห็นกิ้งกืออยู่ใต้โต๊ะนี้กิ้งกือยักษ์
ไปนอนนู่นบ่ได้นอนอยู่บนนี่
ไปถึงเวลาแล้วใกล้จะได้ลุยงานต่อแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปทางลัด
อะไรนะ
ทางลัด
ทางลัดไกลที่สุด
ไม่ไกล
หนองท่อม
มันมีทางลัดด้วยเหรอมันไม่ต้องเข้าแก่งคอใช่ไหม
ไม่ เข้าหนองคันไปนี่แน่ให้ออก กรุงธนสารแล้วก็
แม่ไปด้วยไหม
ลงไปหน่อย
ไม่
ทางมันดีบ่ล่ะ
แล้วก็เลี้ยวนู่น
ไป
ค่ะ ตามมันดีอยู่เหรอ
จากบ่รู้กันอย่าไปเที่ยวเที่ยวเท่านั้น
แม่ต้องไป
อย่าโยกอย่าโยกเก้าอี้เดี๋ยว
อำเภอคอพุ่นแล้วเลย
โอเคไหม แม่ต้องไป
โลตัสไปก็ยูเทิร์นปั๊มน้ำมัน
โอเคไหม
ก็ค่อยมาเลี้ยวเข้าหม้อง
แม่ต้องไป
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ต้องไป
เพิ่นขายรถเลยปั๊ม
แม่เอาชุดอันนี้ไปด้วย
ดาวมาหน่อยหนึ่งจึงเลี้ยวซ้าย
ไม่เอาลูกไม่เอาไป
เอาตังค์ ไปเล่นสไลเดอร์
จ้า
เอาแค่ตังค์ก็ได้ไม่ต้องเอาชุดอันนี้ไป
จ้านั่งให้ดีลูกนั่งให้ดีค่ะ
ไปเล่นสไลเดอร์
ไปชุดนี้แหละหนูแม่ก็ไปชุดนี้แหละ
หวย เอาชุดไปเตรียมเผื่อหนูเปลี่ยนด้วย
ไม่เปลี่ยนไปอย่างนี้แหละกลับมาค่อย
ฮะ
มาว่ากัน
หนูจะไปเปลี่ยนด้วยอันนี้หนูเอาใส่ชุดอันนี้ไปเล่นสไลเดอร์เฉยๆหนูจะเปลี่ยนชุด
ไม่เปลี่ยนแล้ว เอาพี่น้อง
ยายหนุ่ยลองเฮ็ดคลิปใบจากคลิปนะพี่น้องเนาะ
อันนั้น หนูจะเปลี่ยนชุดพี่อุ๋งอิง
ที่เป็นยังไง
อืม
เฮ็ดคลิปใบหน่อยยายนะ
เฮ็ดคลิปใบเบิ่งจากคลิปในเพียง
หนูจะเปลี่ยนชุดพี่อุ๋งอิง เปลี่ยนชุดพี่อุ๋งอิง
ยายหนุ่ยสิอดได้บ่ซั่นเด้คลิปใบ8
อยู่ไหน
นาทีเนี่ย แบบรุ่นบ่ต้องพากเลยนะ
ตื่นขึ้นมาเหลียวหากันบ่เห็นก็ถามหากันพี่น้อง จักว่าเป็นอีหยังขนาดนอนคนละเปพี่น้องเสี่ยบีนอนเปนั้นเด้อ ส่วนพี่มอดนอน เปนี่เนี่ยจ้ะนอนเปนี่พี่น้องจ๋า เสี่ยบีตื่นขึ้นมา พี่มอดตื่นก่อนพี่มอดย่างไปพุ่นเนาะค่ะพี่มอดย่างพุ่นเสี่ยบีย่างกลับมา
เอามาไปใส่
ไอ้มอดไปใส่
เอามาไปใส่พะนะโอ้ย
เนี่ยไม่เห็นกัน
ไอ้มอดไปใส่
พี่น้องเอ้ย ต่อหน้าต่อตาเตยอีหลีเด้อพี่น้อง
พวกคุณเป็นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ต่อหน้าต่อตาเตยลูกตาไม่เล่นค่ะลูก
เขาก็บอกอยู่ว่าไอ้กับมอดน่าจะเป็นเกย์
หนูล้างมือเอาแม่
อืม
แม่นจ้ะ
ล้างมือเอานะ
ไม่เล่นลูกไม่เล่นค่ะสกปรกลูก
น้องอ้วน
มันเป็นสารเคมีนะลูก ห่างกันบ่พอนาทีพี่น้องเอ้ยงึดหลายใครเนี่ยแต่ยามหลับก็บ่ได้ถามหากัน
นั่งเฝ้าเบิดมือเลยยายหนุ่ยนั่งเฝ้ามื้อน่ะพี่น้องนั่งเฝ้าคนนอนหลับยายหนุ่ยว่ามีคนที่โซซีนำ
ขาเขาตื่นบ่
ไป
ตาก็ตื่น ยายหนุ่ยอึดอัดว่าสั่น อึดอัดจนว่า
จังหวะเขานอนกับผมไปหาเห็ดเนาะ
พี่เก็บใส่เห็ดน่ะยามน่ะ
เห็ดน้ำมันนี่มันบ่มีหุ่นขึ้นเขาพุ่นน่ะ
บ่ได้มีฝาก แม่สุภาพบ่
บ่มีเลยเห็ดจ้ะบ่มีเลยหลายเบิดแล้ว
บ่มีแล้วมันวายไปแล้ว บ่ได้ขึ้น
นี่แล้วแต่
ก่อนสิเทพื้นอีก
มีสองถุงเตก็แกงเลยเนี่ย
เหรอ
จ้ะ
มันไปแกงแล้วเด้
แกงแล้วเด้ เห็ดบ่เหลือเลยจ้ะถ้าฝนตกมาอีกจักรอบเนาะ
เอออีกสักรอบก็น่าจะเกิดอีกมื้อวานนี้ตกบ่ฮอดภูจ้า
อีกจักรอบเพราะว่าเมื่อวานนี้มันตกแล้ว วานน่ะ
แม่นจ้า
ตกแต่ในบ้านเราแม่นบ่
ตกแต่ในบ้านจ้า ภูแปลนจังปังอยู่
อืม
รุ่นแต่ให้ฝนตกได้เด้อล่ะเนี่ย
นั่นล่ะ
สิได้ขึ้นภู หาเห็ดหาหน่อไม้แล้วจังหน่อย
มีสองคน อยู่ต่อหน้าเตคือบ่เว้าบุพี่น้องเบิ่ง
หน่อไม้ก็สิออก
ฮะ
แล้ว
อยู่ต่อหน้าเตสองคนนี่บ่เว้ากันเด้พี่น้องบ่เว้าแหมพี่น้อง
บ่เว้าบ่เว้า อันนั้นก็เฮ็ดอื้อคืออยู่น่ะ
ถ้าได้อยู่สองคนเนี่ยมันเว้ามันม่วน
บ่อึดแต่คำเว้าเด้อพี่น้องอยู่สองคน
เออ
ขนาดจอดปั๊มซื่อๆอยู่สองคนเนาะเว้าเป็นเรื่องเป็นราวได้
อืม
<laughs>
เอาบ่แล้วพวกเจ้าคือบ่เว้าแหละต่อหน้าพวกฉันเนี่ยพวกเจ้าคือบ่เว้าแหน่
เกรงใจ
เก่งบ่ต้องดอก
<laughs>
<laughs> บ่ต้องเก่ง
ตาลลูกตาล
บ่ต้องเก่งบ่ต้องใจดอก
เออ
เต็มที่โลด
ยังมื้อคืนขี่รถ นำก้นกันจั่งซี้ บ่ได้โทรคุยกันจั่งซี้แหม
อ่า
ส่งข้อความเสียงคุยกัน จนแยก
เออตกลงพวกคุณเป็นอะไรเนี่ยเป็นโรคจิตไหม
อ๋อถามกันตรงๆเลยพี่น้อง
อะไรนะ
เออ
เพิ่นเป็นหยังกัน
ว่าได้
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันจ้ะพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
ข้าจะตามหาเจ้าเพราะอันนั้นแหละ ของข้ามันหมด
สวัสดีจ้า
วันนี้เหรอ